วันนี้แอดมินจะพาพี่ๆ เพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาดูนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตก จริงๆแล้วฝนตกเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะน้ำฝนเนี่ยค่ะจะช่วยให้บอนสีของเรามีความสวยงามนะคะทำให้บอนสีเราแตกกอพร้อมกับนี่ค่ะ แตกหน่อนะคะ กระถางนี้นะคะของแอดมินจะเป็นหนุมานหนุมานคุกฝุ่นค่ะ ซึ่งนี่ค่ะ จะให้ดูนะคะนี่เขาแตกหน่อค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณสองต้นด้วยกันนะคะที่เห็นนะคะ แต่ว่าต้นเขายังเล็กอยู่เลยนะคะ แต่เขาแตกแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถแยกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแยกแล้วเอาไปอบค่ะ เพื่อขยายพันธุ์ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินกำลังจะมาเตือนนะคะ หรือจะมาบอกพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านว่า อย่าลืมนะคะ อย่าไว้ใจหรืออย่าชะล่าใจค่ะ หลังจากที่ฝนตก ว่า เอ้ยดีเราไม่ต้องรดน้ำที่รองกระถาง เขาจะมีสภาพแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้บอนสีเรามีปัญหาก็คือ ระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำในจานรองเนี่ยค่ะ มีผลกับบอนสีเราอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าระดับน้ำในจานรองจะมีปริมาณมากขึ้น และถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้สนใจบอนสีของเรานะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราแทนที่จะสวยงามแบบนี้ แตกหน่อแบบนี้หรือแตกหลอดขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เราไปขยายพันธุ์ จะทำให้เขามีรากที่เน่า แล้วก็ตายได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนน้ำเลย และก็ไม่ได้มีการดูแลบอนสีเลย ระดับน้ำอย่างที่บอกจะขึ้นมาสูงมาก ถ้าเป็นกระถางนะคะ ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ แล้วใส่ ใส่จานรองแบบนี้ โอเคแหละ อาจจะไม่มีปัญหาอะไรในเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้ามีเป็นกระถาง เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวว่าเป็นกระถางแบบไหนนะคะ ถ้าลักษณะเป็นกระถางที่เป็นแบบทรงแบบไม่ได้เป็นทรงสูงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นทรงแบบนี้ เป็นทรงแบบ ทรงเตี้ยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่เป็นทรงสูงค่ะ ระดับน้ำหลังจากที่ฝนตกเนี่ยค่ะ มีผลแน่นอนนะคะ ระดับน้ำกับรากนะคะ จะแช่น้ำ ถ้ากระถางเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราวางอย่างนี้แล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนน้ำใหม่ หรือลดระดับน้ำในที่จานรอง จะทำให้รากเน่าได้ค่ะ แม้นบอนสีจะมีการ นี่ แตก แตกหน่อนะคะ นี่ แตกหน่อ หรือมีการแตกหลอดใหม่ขึ้นมา แต่ว่าสังเกตดูนะคะ นี่ เขาก็จะมีใบบางใบค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีอาการแบบนี้ มีอาการข้างๆใบเนี่ยค่ะ จะมีอาการเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น เอ่อ เหมือนจะทิ้งใบ อย่าลืมนะคะ สิ่งนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ เป็นสัญญาณบอกที่สำคัญของคนปลูกบอนสีค่ะว่าตอนนี้รากของน้องบอนสีเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ บอนสีของเราเนี่ยค่ะ ที่กำลังเจริญเติบโตหรืองอกงามเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้และหยุดการเจริญเติบโตได้อย่างน่าเสียดายค่ะ เพราะฉะนั้น แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็เลยอยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ลองไปสังเกตบอนสีของตัวเองนะคะ ถ้ามีลักษณะเป็นเช่นนี้ รีบเลยค่ะ หนึ่ง สิ่งที่ต้องปฏิบัตินะคะ หรือสิ่งที่ <coughs> สิ่งที่จะต้องทำคือ หนึ่ง เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนน้ำที่จานรอง หรือลดระดับน้ำในจานรองให้น้อยกว่าเดิมนะคะ ให้มีระดับน้ำที่อยู่ปริมาณที่นี่ค่ะ เอานิ้วชี้ลงไปนะคะ ให้อยู่แค่ปลายข้อหรือว่าลดระดับน้ำให้น้อยกว่าหลังจากที่ฝนตกค่ะ สอง ให้ทำการเปลี่ยนน้ำไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ที่จานรองนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำให้สำหรับน้องบอนสีเราค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีการใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกอาทิตย์หรือทุกวัน เนี่ยจะมีการ ใส่ปุ๋ย แล้วก็เพื่อนๆบางคนค่ะ ก็มีการ เปิด YouTube อ่า มีการทำปุ๋ย อ่า ใส่ทุกอาทิตย์นะคะ ใส่ทุกอาทิตย์หรือใส่ปุ๋ยบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นใส่เปลือกไข่ ใส่ผงชูรส ใส่กาแฟแอดมินเองก็มีการทำสูตรปุ๋ยสูตรต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนการเปลี่ยนน้ำนะคะ จะทำให้น้ำเน่านะคะ บอนสีเราแทนที่จะ ออกเนี่ยค่ะ แตกนะคะ แตกหนอ แตกหลอดแบบสวยงามนะคะ เขากลับเน่าค่ะ แล้วก็ไม่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นจานรองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีการใช้จานรองค่ะ ต้องสังเกตนะคะ ลองไปสังเกตแล้วมันลองไปสังเกตบอนสีของเอ่อของตัวเองนะคะ ว่ามีลักษณะแบบที่แอดมินช่องคุณต้นไอทีแชร์ข้อมูลแบบนี้หรือเปล่านะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับการปลูกบอนสี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆที่แอดมินจะนำมาเสนอค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้นะคะ ใบนี้ให้ให้ทิ้งไปเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ จากน้ำที่อยู่ที่จานรองบอนสีของเราเนี่ยนะคะ เราได้ทำปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามที่ทำคลิปมาแล้วนะคะ น้ำเนี่ยก็จะมี ปุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อต้นพืชนั่นเอง แต่ว่าถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ เขาจะน้องบอนสีเราเนี่ยค่ะ จะ เอ่อดูดซับไม่ทันนะคะ แล้วก็มีการแช่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ จะทำให้บอนสีเรารากเน่าแล้วก็ไม่เจริญเติบโตหรือถึงอาจจะตายได้นะคะ น้ำนี้ยังมีประโยชน์นะคะสำหรับพืชผักสวนครัว เราสามารถที่จะนำน้ำเนี่ยค่ะ ไป ลดราดลดพืชผักสวนครัวได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวพาไปค่ะ ไปลดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวของแอดมินนะคะ นี่เราก็เอามาราดรดแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ น้ำเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่แอดมินปลูก กะเพรา โหระพา งามแบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้เลย ตอนนี้แอดมินไม่ต้องซื้อกะเพราและโหระพาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ